ถึงแม้ในวงการภาพยนตร์ละครไทยจะดูซบเซา แต่ทำไมซีรีส์วายจึงได้รับความนิยมอย่างสูงที่ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยเท่านั้น แต่ยังดังไกลในระดับโลก ธนาคารไทยพาณิชย์ประเมินว่าธุรกิจซีรีส์วายในไทยกำลังมาแรงมาก โดยคาดว่าภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สัดส่วนรายได้จากซีรีส์วายจะเพิ่มขึ้นจากเดิมเกือบ สี่ เท่า และมีมูลค่าตลาดรวมมากกว่า สี่พันเก้าร้อย ล้านบาท ซึ่งนั่นหมายความว่าธุรกิจนี้กำลังเติบโตเฉลี่ยปีละ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว และในปี สองพันยี่สิบสี่ มีซีรีส์ฉายไปแล้วกว่า สามร้อยสี่สิบ เรื่อง ซึ่งไทยนั้นครองตลาดซีรีส์วายในเอเชียกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และสูตรสำเร็จซีรีส์วายไทยในเรื่องของคอนเทนต์คือ เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายหลากหลายไม่จำเจ เน้นคุณภาพ สะท้อนปัญหาสังคม ตรงประเด็นเข้าใจง่าย สูตรสำเร็จซีรีส์วายไทยในเรื่องของ marketing คือ ใช้โซเชียลสื่อสารกับแฟนคลับ ใช้สตรีมมิ่งแพลตฟอร์มหลากหลาย มีคำบรรยายหลายภาษา ทำคลิปสั้นๆ หรือมีมที่น่าสนใจ จัดกิจกรรมต่อยอด แล้วความสำเร็จของซีรีส์วายไทยสร้างโอกาสให้กับธุรกิจอื่นเกาะกระแสเติบโตตามไปด้วย เช่น หนึ่ง ธุรกิจหนังสือเนื่องจากซีรีส์วายหลายเรื่องถูกดัดแปลงมาจากนิยายหรือการ์ตูนทำให้คนอ่านนิยายวายมากขึ้น สอง ธุรกิจต่อเนื่องจากการโปรโมทซีรีส์วาย เช่นกิจกรรมแฟนมีตคอนเสิร์ต สาม ธุรกิจโฆษณา สี่ ธุรกิจอื่นที่ได้อานิสงส์จากซอฟต์พาวเวอร์ซีรีส์วาย เช่นธุรกิจท่องเที่ยวอย่างโรงแรม ร้านอาหาร ร้านค้า สถานที่ท่องเที่ยว และสิ่งที่ธุรกิจนำมาปรับใช้ได้ก็คือ เข้าใจลูกค้าลึกซึ้ง การสื่อสารกับกลุ่มเป้าหมาย การสร้างกลุ่มแฟนคลับ จัดกิจกรรมให้ลูกค้ามีส่วนร่วม ถ้าใครอยากให้ธุรกิจปังก็ลองนำไปปรับใช้กันดูนะ